สวัสดีครับ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีมื้อนี้วันศุกร์เด้อครับ เด้อศุกร์หรรษาครับผม สิพาพี่น้องมา ชมวิธีการเฮ็ดงานของเขยบ้านเชียงครับผม ตอนนี้กำลังสิรีดนมคอกที่สองครับ กำลังสิปล่อยแกะขึ้นไป พี่น้องรับชมรับฟังครับผม ตอนนี้อากาศ อยู่เก้าองศาเซลเซียสครับผมหนาว อากาศเย็นครับ ท้องฟ้าสลัว เมื่อคืนกับฝนตกเมื่อคืนครับผมพี่น้อง ฝนตกเขาก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ งานคือเงินเงินคืองานครับผม รีดนมคอกสองครับ หลังจากเขาเฮ็ดงานตั้งแต่ตีห้า เขาลงงานตีห้าครับผม อากาศหนาวหลายเย็นหลายทั้งฝนตกเมื่อคืนก็ตกเบิดคืน ตอนนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง ได้รับชม โอ้กินหัวอาหารเก่งแท้ ปลาปลาปลา อันนี้ก็ห้องเบิดคืนครับ เพราะว่าห้อย ปล่อยเพิ่นเลิกนมครับผม ปล่อยแกน้อยเลิกนม ปลาปลาปลาไปเร็วลูกเร็วเร็ว ปลาปลาอากาศเย็นเย็นหนาวหนาวเดี๋ยวฝนก็ตกมาอีก มื้อนี้ก็มีฝนอีก มีอยู่แต่ว่ามีบ่มีหลายครับ บ่ตกแห้งดอก ปลาปลาปลา เร็วเร็ว ปลาปลาปลา ปลาปลา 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 พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับผมเพราะเป็นกำลังใจใน การถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ ไปไปไป เต็มละเต็มละอย่าไปเบียดกัน จะได้อุ่นตาเช้า ตัวใดสิติดลูกบ่ติดลูก ไปไป ไปเต็มแล้วลูก เลยละ ถอยถอย เต็มแล้วเต็มแล้ว เขาเบียดกันมันแย่กัน มันเทียบติดลูกน้อยๆมันสิแท่งไปไป ไปไป ไปไปไป ไปไป เฮ้ยแล่นไปยังดอกเว้ย ยังว่าเต็มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าลืม ออกไป ไปไป เฮ้ย อย่าลืมลืม อ่ะอ่ะ ต่ำอย่างอีกเนาะตัวผู้ ฟงฟงฟง เอาหัวส้นสังกะสีนะครับ อากาศหนาวครับหนาวหนาววันนี้ เก้าองศา หนาวได้ใส่เสื้อสามสั้นครับ อากาศเย็น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตาม กดแจ้งเตือนครับผม ขอเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมรับฟังครับผมเขยบ้านเชียง Channel ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าตอนให้อาหารครับผม ฝากพี่ฝากน้อง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่องน้อยๆเขยบ้านเชียง Channel ครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิป ดีๆให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ